ครับ วันนี้เรารีวิวรถพ่วงข้างบายช่างหนุ่ยนะครับ อันนี้เป็นรถนั่งนะครับ มีเบาะ ติดเบาะครับ ล้อเป็นล้อโตนะครับ เอ็ม เอส เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับ ล้อยางใหม่นะครับ ขอบสิบสองนะครับ คันนี้ลูกค้าก็จะพา เขามีเลี้ยงหมาหลายตัวนะครับ เขาจะพาหมาไปเที่ยวตามตลาดอะไรเงี้ยครับ ครับ สามโชคเหมือนเดิมนะครับ เพิ่มความแข็งแกร่งนะครับ ขี่ง่ายใช้คล่องนะครับ ขายต่อได้ราคาดีนะครับ รถพ่วงข้างบายช่างหนุ่ยครับ หลังคาสีแดงนะครับ เข้ากับรถนะครับ ติดกับสแมนนะครับ สี่สโตกนะครับ สี่จังหวะนะครับ เครื่องยนต์สี่จังหวะ จะมีแรงกระชากครับ ทำให้รถแรงขึ้นนะครับ เนี่ยครับ สวยงามตามสไตล์ช่างหนุ่ยนะครับ สนใจก็โทรหาเรานะครับ ศูนย์หกสอง สองสี่แปด ห้าหนึ่งห้าเจ็ด นะครับ ช่างหนุ่ยครับ อยู่ที่ บ้านบึงพร้าวนะครับ ตำบลชัยนาม อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลกนะครับ บ้านเดียวกับพี่ยงเชิญยิ้มนะครับ พี่ยงเชิญยิ้มก็อยู่บ้านเดียวกันนะครับ บ้านบึงพร้าวเนี่ยครับ โอเคครับ